กราบเรียนท่านประธานที่เคารพ กระผมนายพิเชษฐ์ เชื้อเมืองพาน สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดเชียงรายพรรคเพื่อไทย ท่านประธานครับ งบประมาณในมาตรา สิบห้า งบรายจ่ายของกระทรวงคมนาคม งบที่เราเห็นนะครับ ปรากฏอยู่ ห้าหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยห้าสิบ ล้านบาท ผมตัดลด หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากไม่ไว้วางใจในการบริหารจัดการของกระทรวงคมนาคม ผมขอถามคณะกรรมาธิการว่า ระบบรางรถไฟเด่นชัยเชียงราย นะครับ ตอนนี้งบประมาณปี หกสี่ ได้วางแผนไว้ยังไง เนื่องจากจุดเปลี่ยนถ่ายสินค้าที่ สะพานข้ามแม่น้ำโขงแห่งที่สี่ที่เชียงของ กำลังจะเสร็จเรียบร้อยแล้ว แต่รถไฟ ยังไม่ได้ดำเนินการก่อสร้าง ผมถามท่านว่าจะเริ่มต้นได้เมื่อไหร่ มาเรื่องของแลนด์บริดจ์นะครับ เขาเรียกว่าสะพานเศรษฐกิจ ท่านประธานครับ สะพานข้ามพื้นดินที่เขาเรียกวันนี้กลับมาอีกครั้งหนึ่ง ในเวลาอันรวดเร็วภายในหนึ่งเดือนที่ผ่านมา ท่านนายกประยุทธ์ได้เอ่ยถึงแลนด์บริดจ์ที่สภาผู้แทน แห่งนี้ ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม ก็ได้พูดถึงแลนด์บริดจ์ แทนการขุดคลองไทย บอกว่าการขุดคลองไทยนั้น น้ำในทะเลฝั่งอันดามันกับทะเลอ่าวไทยไม่เท่ากัน สูงกว่ากันสามเมตร ซึ่ง ในความเป็นจริงแล้ว น้ำทั้งสองฝั่งทะเลสูงต่างกันแค่ ยี่สิบ เซนติเมตร ท่านประธานที่เคารพครับ คณะรัฐมนตรี ได้อนุมัติเงิน หกสิบแปด ล้าน ให้กระทรวงคมนาคมศึกษาสร้างแลนด์บริดจ์เชื่อมอ่าวไทยอันดามันเป็นเวลา สอง ปี ในวันที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คณะรัฐมนตรีเห็นชอบให้สนข สนข คือสำนักงานนโยบายและแผนการขนส่งจราจร จ้างที่ปรึกษา ความเป็นไปได้ ความเหมาะสม ออกแบบเบื้องต้น ประเมินผลการผลกระทบสิ่งแวดล้อม และวิเคราะห์รูปแบบโมเดลการพัฒนาการลงทุน Business Development Model โครงการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านคมนาคม เพื่อพัฒนาระเบียงเศรษฐกิจภาคใต้ เพื่อเชื่อมโยงการขนส่งสินค้าระหว่างอ่าวไทยและอันดามัน แลนด์บริดจ์ในลักษณะ ก่อหนี้ผูกพันข้ามปี งบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในวงเงิน หกสิบแปด ล้านบาท ตามมาตรา สี่สิบสอง แห่งพระราชบัญญัติวิธีงบประมาณ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เป็นกรณีเฉพาะราย รวบรัดรีบเร่ง ตกลงสำนักงบ ที่เหลือผูกพันพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ถึงสองพันห้าร้อยหกสิบหก สนข ปรับหรือจัดทำแผนการปฏิบัติงานและแผนการใช้จ่ายงบประมาณ หรือใช้จ่ายจากงบกลาง รายการเงินสำรองเพื่อกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็นเพื่อเสนอขอรับการจัดสรรงบประมาณแล้วแต่กรณีตามขั้นตอนต่อไปตามความเห็นชอบของสำนักงบประมาณ ท่านประธานที่เคารพครับ อันนี้ก็คือจะใช้งบกลางของท่านนายกรัฐมนตรีในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คืองบเหลือจ่ายจากงบกลาง ท่านประธานที่เคารพครับ ผมไม่สบายใจกับ โครงการนี้ โครงการแลนด์บริดจ์ได้เกิดขึ้นเมื่อ สองพันห้าร้อยสามสิบหก สองพันห้าร้อยสามสิบหก เขาเรียกว่า Southern Seaboard เกิดแลนด์บริดจ์ขึ้นมา ในสมัยพลเอกชาติชายชุนหวัน ณ วันนี้โครงการแลนด์บริดจ์จากกระบี่ไปขนอม พื้นที่แลนด์บริดจ์ปลูกยางพาราและก็ปลูก ปาล์มน้ำมันอยู่ตรงกลางแลนด์บริดจ์ ท่านไปทบทวนโครงการแลนด์บริดจ์ ขนาดใหญ่ที่เกิดขึ้น ในภาคใต้ วันนี้ท่านยังจะศึกษาอีกเหรอครับ การให้เรือขนาดใหญ่มาจอดฝั่งอันดามันและฝั่งอ่าวไทย มันจะต้องขุดทะเลเข้าไปเพื่อให้เรือขนาดใหญ่ขนน้ำมันขนตู้สินค้า ห้าพัน ตู้หมื่นตู้ ห้าหมื่น ตู้เข้าไปเพื่อ ขนส่งสินค้าทางรางหรือทางรถ แค่ตู้คอนเทนเนอร์ ห้าพัน ตู้เนี่ยนะครับต้องใช้รถ ห้าพัน คันขนตู้คอนเทนเนอร์ข้ามจากอันดามันไปอ่าวไทย แล้วขน แล้วรถก็กลับมาอีก ห้า ห้าพัน รอบกลายเป็น หนึ่งหมื่น รอบต่อเรือหนึ่งคัน การยกขึ้นยกลงสองครั้งค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นสองขั้นตอน แค่นี้ก็คิดไม่ได้หรอครับ พลเอกชาติชายคิดว่าตะวันออกกลางจะเอาเรือมาทุกน้ำมันมาจอดที่ฝั่งอันดามันแล้วส่งท่อน้ำมันดิบไปที่ฝั่งอ่าวไทย ขุดเรือท่าเรือน้ำลึกแล้วขุดทะเลออกไปเพื่อให้เรือจากประเทศจีนและประเทศญี่ปุ่นมารับ มันเป็นไปได้หรือครับเขาจะมาทำเพื่อประเทศไทยหรือครับในเมื่อมันไม่คุ้มค่า เขาก็ไปช่องแคบอันดามันเหมือนเดิม คิดได้ยังไงครับ ไม่มีข้อมูลศึกษาเบื้องต้นทั้งๆที่สภาผู้แทนราษฎรได้ศึกษาการขุดคลองไทยอยู่ คณะกรรมาธิการเรียกสนขมาไม่มีคำตอบใดๆทั้งสิ้นไม่มีการศึกษาเกี่ยวกับเรื่องนี้เกี่ยวกับเขตเศรษฐกิจพิเศษขวานทองพองไทยนี้ คิดได้อย่างไรเอาจานด่วนเหรือครับ ต้องการอาหารจานด่วนเหรือครับ ที่นี่ประเทศไทยเรากำลังอยู่ในภาวะวิกฤต จะต้องสร้างเมกะโปรเจกต์ให้กับประเทศไทย ปลดหนี้ประเทศไทยให้ได้ครับอย่าคิดง่ายๆแล้วเอาตราบาปให้ลูกหลานในรุ่นต่อไป ผมจะติดตามโครงการนี้ขอบคุณครับท่านประธานครับ